สวัสดีครับพี่ๆวันนี้นะครับผมจะพามารับชมแนวทางการตกแต่งนะสองแบบสองสไตล์นะครับบอกเลยว่าสองแบบนี้เนี่ยแต่งออกมาได้ดูสวยดูดุทั้งคู่เลยนะครับพี่ๆดูคลิปนี้จนจบแล้วสามารถแอดไลน์มานะครับเพื่อสอบถามรายละเอียดและโปรโมชั่นกันได้นะครับวันนี้ผมพามาชมดูสองแบบสองสไตล์นะครับผมกับรถ Ford Ranger รุ่นสปอร์ตราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองนะครับสองแบบนี้นะครับบอกเลยว่าสวยทั้งคู่เลยนะครับพี่ๆทางด้านซ้ายนะครับจะเป็นตัวรุ่นสปอร์ตใส่ชุดแต่ง Hamer รอบคันนะครับส่วนทางด้านขวานะครับจะเป็นชุดเหล็ก Extreme Bullbar นั่นเองนะครับดีไซน์เนี่ยจะลักษณะเขาต้องบอกว่าดุดันกันคนละแบบนะทางด้านซ้ายจะดุดันไปในแนวแบบผู้ดีนะครับส่วนทางด้านขวาเนี่ยจะดุดันไม่เกรงใจใครนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวพามารับชมนะครับว่าตกแต่งออกมาแล้วจะเป็นยังไงกันบ้างนะเริ่มจากทางด้านนี้กันก่อนเลยนะครับผมคันนี้ใส่ชุดเหล็กของแบรนด์ Hamer นะครับด้านบนติดฝากระโปรงทรงฟิตนะฮะแล้วก็ตรงกลางกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นชุดกระจังหน้า Ford Raptor วี หก นั่นเองส่วนของกันชนด้านหน้าเนี่ยจะเป็นของ Hamer Atlas นะครับ นี่เป็นไงครับด้านหน้าสวยงามมากเลยนะฮะแล้วก็ถัดมานะครับผมคันนี้นะครับผมเช่นเดียวกันนะด้านบนติดสกู๊ปทรงฟิตเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าในเรื่องของตัวชุดเหล็กนะครับจะเป็นของ Extreme Bullbar ต้องบอกว่าตัว Extreme Bullbar ครับเขาจะมัดรวมไว้ก้อนเดียวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวกระจังหน้าหรือแม้กระทั่งตัวกันชนเหล็กนะครับผมเขาจะเป็นชิ้นเดียวกันแบบนี้เลยนะครับ ความดุดันของเขาเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นที่หนึ่งเลยนะครับผมเจ้ากระทิงดุของเราเนี่ยบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะพี่ๆลูกค้าเนี่ยชื่นชอบกันเยอะพอสมควรเลยนะครับใครที่รู้สึกว่าไม่ชอบชุดเหล็กที่มันดูเต็มแบบนี้มากจนเกินไปสามารถใส่ชุดของ Hamer แบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าชุดเหล็กของตัว Extreme นะครับผมเป็นหนึ่งในชุดเหล็กที่มีความดุดันก็จริงแต่ว่าในเรื่องของน้ำหนักเนี่ยก็มากกว่าพอสมควรเลยนะครับเวลาที่เราประกอบเข้ากับ Ford Ranger ของเราเนี่ยต้องใช้คนยกเนี่ย สามถึงสี่ คนเลยนะครับแล้วก็ค่อยดันเข้าไปประกอบนั่นเองนะครับบอกเลยว่าหนักมากนะแต่ถ้าเกิดเป็นชุดเหล็ก Hamer ก็จะเบาลงมาหน่อยนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็อยู่ที่การตัดสินใจอยู่ที่การเลือกของลูกค้านะครับว่าชื่นชอบแบบไหนนั่นเองนะครับ ในส่วนของตัวชุดเหล็กนะครับผมเรามีให้เลือกหลากหลายแบบนะอันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในชุดเหล็กที่เรานำมาเสนอวันนี้นะครับถัดมาเลยระบบช่วงล่างนะครับผมสำหรับระบบช่วงล่างเนี่ยสองคันนี้ก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ ถ้าเกิดเป็นตัว ชุดแต่ง Hamer นะครับผมระบบช่วงล่างคันนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะสไตล์ออฟโรดนั่นเองนะครับตัวล้อแม็กเนี่ยจะเป็นขอบยี่สิบนะครับผมแล้วก็ออฟเซ็ตลบยี่สิบสี่นะยกสูงสามนิ้วนะครับแล้วก็เปลี่ยน ในส่วนของตัว อ่าชุดปีกนกปรับองศาของแบรนด์โยกนั่นเองนะฮะ แล้วก็ในส่วนของทางด้านซ้ายนะครับผมก็คือจะใส่เป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ เช่นเดียวกันนะครับผมเป็นออฟเซ็ตศูนย์นะฮะแล้วก็ยก สอง นิ้วนะครับผมใส่ตัวปีกนกของแบรนด์ Option นั่นเองนะฮะนี่มันจะแตกต่างกันเห็นไหมครับ ถ้าเกิดใครที่อยากจะตกแต่งเป็นสไตล์ออฟโรดนะครับตัว ล้อแม็กยางเนี่ยผมแนะนำว่าใส่สักออฟลบสิบแปดลบยี่สิบสี่ครับผมมันกำลังสวยพอดีนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ชื่นชอบออฟโรดมากจนเกินไปผมก็แนะนำว่าใส่ออฟเซ็ตศูนย์แบบนี้ก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับเพราะว่าออฟเซ็ตศูนย์เนี่ยมันจะอยู่ในซุ้มพอดีเห็นไหมเดี๋ยวได้ให้ดูทางด้านข้างตรงนี้ มันจะไม่ได้เลยออกมาทางนอกซุ้มมันจะอยู่ในซุ้มพอดีนะครับแต่ถ้าเกิดเราจะได้แบบสไตล์ออฟโรดนิดนึงนะครับหน้ายางเต็มๆนะแล้วก็ใส่สัก ลบยี่สิบสี่ก็ได้นะครับผมมันจะเลยมาในซุ้มนิดนึงเลยออกมานิดนึงแต่ว่ามันจะได้ในเรื่องของความสวยงามความออฟโรดนั่นเองนะฮะตรงนี้ใครชื่นชอบแบบไหนก็สามารถทักไลน์มาเพื่อแจ้งผมได้นะว่าจะชอบแบบไหนนะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยใส่ตัวชุดโช้คด้วยนะครับผมชุดโช้คของแบรนด์ Profender นั่นเองนะฮะเป็นชุดโช้ค Profender สองจุดศูนย์ Monotube นะครับผมนี่แต่ถามว่าเราไม่เปลี่ยนเรื่องของตัวโช้คได้ไหมได้เช่นเดียวกันนะพี่ๆเหมือนคัน Extreme คันนี้นะครับคันนี้เนี่ยคือไม่ได้เปลี่ยนชุดโช้คนั่นเองนะครับเราสามารถใช้โช้คเดิมๆของเขาก็ได้นะแต่เพื่อประสิทธิภาพที่ดีมากยิ่งขึ้นมากกว่าเดิมผมแนะนำว่าชุดโช้คถ้าเปลี่ยนได้ก็ต้องเปลี่ยนนะครับพี่ๆเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยคือการที่เราเปลี่ยนโช้คนะครับผมมันจะทำให้การขับขี่ของเราเนี่ยมันดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมเพราะว่าเนี่ยน้ำหนักของตัวชุดเหล็กเนี่ยมันก็ไม่ใช่ธรรมดานะพี่ๆนะและที่สำคัญเลยตัวโช้คเนี่ยเราเปลี่ยนจาก twin tube เป็น monotube นะครับก็จะทำให้ตัวรถเนี่ยมันมีความนิ่มนวลเพิ่มมากยิ่งขึ้นทำให้รถเนี่ยมัน firm มากยิ่งขึ้นในการใช้งานนั่นเองนะครับถัดมาด้านข้างตัวรถ ด้านข้างตัวรถนี่เห็นไหมครับลักษณะของเขาเนี่ยจะคล้ายๆกันเลยนะครับผมมีแก๊ปหลังคาเหมือนกันเราใส่แก๊ปเพิ่มนะครับผมตัวแก๊ปเนี่ยเราจะติดตั้งหรือไม่ติดก็ได้นะถ้าเราติดตั้งเพิ่มเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวรถมันดูดุดันเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองเป็นสไตล์ออฟโรดนั่นเองนะแล้วก็ตัวราวหลังคานี่ครับราวหลังคาก็ติดตั้ง เพิ่มให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะถัดมาด้านล่างนะครับผมบันไดเหล็กของแบรนด์ Hamer นี่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมบันไดเหล็กของแบรนด์ Hamer ก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในบันไดเหล็กที่มีความสวยงามนะครับแล้วก็ตัวบันไดเหล็กเนี่ยเขาจะมีการลื่นด้วยทางด้านข้างแบบนี้เห็นไหมครับ เวลาที่เราขับรถไปแล้วก็ตัวบันไดเหล็กเนี่ยมันเปียกฝนหรือว่ามันโดนโคลนโดนดินโดนทรายนะครับผมบอกเลยว่าไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมว่าตัวบันไดเหล็กเนี่ยเวลาขึ้นรถมันจะลื่นนะเพราะมันมีตัวกันลื่นด้วยลักษณะผิวสัมผัสของเขาเนี่ยมันจะคล้ายๆกระดาษทรายนะครับผมเวลาที่เราเหยียบไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะช่วยกันลื่นให้พอสมควรเลยนะครับถัดมานะครับมาดูท้ายรถกันต่อนะทางท้ายรถก็แตกต่างกันนะคะ ตัว roll bar จะแตกต่างกันแล้วนะ อย่างคัน Extreme นะครับผมก็จะใช้เป็น roll bar ของ Extreme Bullbar เลยนะครับผมดีไซน์ของเขาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Hamer เนี่ยคันนี้เนี่ยไม่ได้ติดของ Hamer แล้วนะ เป็นตัว Outlander นั่นเองนะครับผมเป็น roll bar ของ Outlander เป็นการผสมผสานดีไซน์ระหว่างแบรนด์หนึ่งกับแบรนด์สองนั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยแบรนด์ Outlander ก็ถือว่าเป็นในหนึ่งแบรนด์ที่ต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ของคนไทยนะฮะแล้วก็ดีไซน์เนี่ยใกล้เคียงกับแบรนด์ของตัว Hamer นั่นเองนะใครที่ชื่นชอบของ Hamer จะใส่เป็น Hamer รอบคันเลยก็สามารถทำได้ หรือใครอยากจะ drop งบประมาณลงนิดนึง แล้วก็ไปใส่อ่าดีไซน์ที่มันใกล้เคียงกันนะครับผมก็สามารถทำได้เหมือนอย่างตัว Outlander แบบนี้นะฮะนี่ถัดมาทางด้านท้ายนะครับผมก็จะลักษณะคล้ายๆกันเห็นไหม bumper ก็มีให้เลือกสองแบบนะ อย่างคันนี้เป็น bumper ขนาดใหญ่เป็นแบบ big size นั่นเองนะครับ ความหนาของเขาเนี่ยบอกเลยว่าหนามากนะฮะหนามากประมาณประมาณข้อนิ้วผมเลยมานิ้วนิ้วชี้ผมเนี่ยนิ้วชี้ของผมเลยนะครับผมหนามากนะพี่พี่ๆแล้วก็ส่วนทางด้านนี้ ตัวนี้จะเป็น bumper ที่เป็นเวอร์ชันหนึ่งนะครับผมตัวนี้เป็นเวอร์ชันหนึ่งเป็นตัวเล็กนะครับ ใครที่ชื่นชอบแบบไหนสามารถแจ้งผมใน ไอ ดี ไลน์ ได้นะครับผม add ไอ ดี ไลน์ มาเพื่อพูดคุยกันได้นะ แล้วก็ในส่วนของตัวชุดเหล็กนะครับผมทางด้านล่างตรงนี้นะครับผมจะเป็นของ Outlander นะครับผมของ Outlander แล้วก็ส่วนตัว Extreme นะครับผมด้านล่างตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นของแบรนด์ Hamer นะ นี่เห็นไหมครับ ดีไซน์ของเขาเนี่ยก็จะใกล้เคียงกันนะครับผมดีไซน์ใกล้เคียงกันนะครับผมมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่แตกต่างกันออกไปนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยคันนี้เนี่ยได้ใส่ในส่วนของตัวชุดท่อนะครับผมก็คือเป็นชุดท่อที่ออกไปคู่เหมือนกับ Raptor นั่นเองนะ นี่สวยงามไหมสวยงามมากเลยนะพี่มันดูมันดูเหมือนตัวมันดูเหมือนรถสปอร์ตอ่ะเออมันเป็นท่อคู่เหมือนกับตัว Raptor สามจุดศูนย์ นะครับผมสวยงามมากเลยนะครับผมแล้วก็ซุ้มเสียงของเขาเนี่ยบอกเลยว่าเอาเรื่องนะ ใช้ได้เลยนะครับพี่ๆอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวรุ่นสปอร์ตของเรานั่นเองนะครับผม เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับพี่ๆตกแต่งออกมาได้สวยงามทั้งสองแบบเลยนะครับ ใครที่ชื่นชอบแบบไหนก็สามารถ add ไลน์มาพูดคุยกับผมได้นะครับผมว่าอยากจะได้แบบไหนโปรโมชั่นของตัวรุ่นสปอร์ตมีอะไรบ้างสามารถ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับงั้นก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ